สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK breaker gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการคอมโบสกิลสายดาบของอาชีพ RuneKnight กัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกม จูปิโกช็อปครับ โดยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะค่อนข้างแตกต่างจากคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการคอมโบของสายอาชีพอื่นๆ อยู่พอสมควร เนื่องจากว่า RuneKnight สายดาบนั้นอาจจะไม่ได้มีลำดับในการคอมโบสกิลที่ตายตัวซะทีเดียวนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการ auto cast สกิลต่างๆเนี่ยออกมาทำการโจมตีศัตรูซะมากกว่า แต่ถึงยังไงซะนะครับผมก็จะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจกันได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้กันแล้วกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของสกิลคอมโบนะครับก็อยากจะอวยยศเพิ่มเติมให้กับอาชีพ RuneKnight สักหน่อย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยได้มีการอัปเดตสกิลใหม่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือ General Boost ที่มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันกับ Archbishop เลยครับนั่นก็คือจะรวมเอา buff ทุกอย่างนะครับมาไว้ในสกิลนี้ ไม่ว่าจะเป็น Endure Sword Quicken Concentration แล้วก็ Aura Blade อีกทั้งก็ยังจะทำการอัพเลเวลให้กับสกิลเหล่านั้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลเวลอีกด้วยทำให้ต่อจากนี้ไปนะครับ RuneKnight เนี่ยกดใช้แค่ General Boost สกิลเดียวก็จะได้ buff ทั้งหมดเนี่ยครบกันเลยทีเดียว จบในส่วนของการอวยยศไปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูสกิลคอมโบของสายดาบกันนะครับ เริ่มต้นเลยก่อนการโจมตีทุกครั้งนะครับสกิลแรกที่เราควรกดใช้งานเนี่ยนั่นก็คือสกิล buff Enchantment Blade ครับสกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำให้การโจมตีปกตินั้น สร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับก็ยังมีลูกเล่นพิเศษที่จะช่วยเพิ่ม damage เพิ่มเติม หากเรานะครับทำการ auto cast หรือกดใช้งานสกิลโจมตีบางสกิลอีกด้วย ส่วนสกิลที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ RuneKnight สายดาบเลยเนี่ยนั่นก็คือสกิล buff Awaken of Dragon God นั่นเอง โดยความสามารถหลักๆของสกิลนี้นะครับก็คือจะทำการเปลี่ยนการโจมตีปกติเนี่ยให้กลายเป็น Gale Blade ซึ่ง Gale Blade นี่แหละครับเป็นตัวที่สำคัญมากๆสำหรับสายนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักกับ Gale Blade ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ โดยปกติแล้วนะครับเวลาที่เราจะโจมตีศัตรูด้วยการโจมตีปกติเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะครับแต่ว่าสำหรับ RuneKnight แล้วเมื่อเรานะครับอยู่ในสถานะ Dragon God Advent จากสกิล buff Awaken of Dragon God นะครับการโจมตีปกติจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Gale Blade ที่จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก สี่สิบ damage กายภาพแบบไร้ธาตุนั่นเท่ากับว่าจากเดิมที่สามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สูงขึ้นไปอีกถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แต่นอกจากเรื่องของการสร้างความเสียหายที่รุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว Gale Blade เนี่ยยังเปลี่ยนระยะการโจมตีจากระยะประชิดเนี่ยเป็นระยะไกลได้อีกด้วย ส่วนจะไกลได้แค่ไหนนั้นก็ดูจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ดังนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าสกิล buff Awaken of Dragon God เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่สำคัญมากๆสำหรับสายนี้ แต่การที่จะกดใช้งานสกิลนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะกดก็กดได้เลยนะครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะสามารถกดใช้งานสกิล buff นี้ได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องเก็บ stack มังกร จากการใช้งานสกิลมังกรเป็นจำนวนอย่างน้อยเนี่ยสี่ครั้งซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นการกดใช้งานเอง หรือว่าการ auto cast ก็ตามทีนะครับ ต่อมาครับเรามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งชุดคอมโบสกิลนะครับ โดยผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นสกิลมังกรครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สกิล แล้วก็อีกหนึ่งสกิลนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สกิลมังกร แต่ว่าก็มีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ทีนี้นะครับสกิลพวกนี้เนี่ยมันสำคัญต่อการคอมโบยังไง นอกเหนือจากการใช้ให้ครบตามกำหนด เพื่อกดใช้งานสกิล buff อย่าง Awaken of Dragon God ได้ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าสกิลพวกนี้เนี่ยจะมีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยในแต่ละสกิลนั้นก็จะ counter damage ธาตุที่แตกต่างกันออกไป แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถครับที่คอมโบกับการโจมตีปกติ แล้วก็ Gale Blade ได้ นั่นก็คือหลังจากที่ใช้งานสกิลพวกนี้ไปแล้วนะครับในช่วงระยะเวลา สามสิบ วินาทีเนี่ยหากเราทำการโจมตีปกติ หรือว่าใช้ Gale Blade นะครับก็จะทำการแนบ damage ธาตุนั้นๆนะครับติดไปให้ด้วยเป็นจำนวนครั้งละ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ใช้สกิลมังกรธาตุไฟนะครับก็จะแนบ damage ธาตุไฟ ใช้สกิลมังกรธาตุน้ำนะครับก็จะแนบ damage ธาตุน้ำไป หากใช้สกิลมังกรธาตุลมนะครับก็จะแนบ damage ธาตุลมไปนั่นเอง เลยเพื่อให้คนที่ยังงงอยู่นะครับเข้าใจได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวผมจะลองโจมตีปกติดูจะเห็นได้ว่ามันยังไม่ได้มีการ counter damage เกิดขึ้นนะครับแต่หลังจากที่ผมเนี่ยใช้งานสกิลมังกรธาตุไฟไป และกลับไปโจมตีใหม่อีกครั้งนะครับการโจมตีปกติเนี่ยก็จะ counter damage ได้เพราะว่ามีการแนบ damage ธาตุไฟเพิ่มเข้าไปให้ด้วยนั่นเองและหากใครนะครับอยากรู้ว่าในช่วงนั้นหากเราทำการโจมตีปกติ จะทำการแนบ damage ธาตุอะไรเข้าไปบ้างนะครับก็สามารถที่จะกดดูได้ที่ช่องรวม buff ด้านล่างรูปโปรไฟล์ของตัวละครได้เลยครับ ส่วนอีกหนึ่งสกิลอย่าง Explosive Blade นะครับก็จะมีลักษณะการใช้งานที่คล้ายๆกันนั่นก็คือหลังจากที่ใช้งานสกิลนี้ไปแล้วในช่วงระยะเวลา สาม วินาที หากเราทำการโจมตีปกติ หรือว่าใช้ Gale Blade นะครับก็จะทำการแนบ damage ธาตุดินเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยติดไปด้วยทุกครั้ง อีกทั้งนะครับหากใช้งานในขณะที่ Enchantment Blade ทำงานอยู่นะครับก็ยังจะแนบ damage ธาตุไฟติดไปให้อีกด้วยเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเท่ากับว่าหากเทียบกับสกิลมังกรแล้วนะครับหลังจากที่ใช้ Explosive Blade เนี่ยจะมี damage ที่แนบไปกับการโจมตีปกติเนี่ยที่มากกว่า อีกทั้งในขณะที่อยู่ในสถานะ Dragon God Advent นะครับตัว Explosive Blade เนี่ยยังถูก boost damage ให้สูงขึ้นมาถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ในขณะที่สกิลมังกรนั้นจะถูก boost damage จาก หนึ่งพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์มาเป็น สองพั หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังน้อยกว่าอยู่ดี แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ เราก็ยังคงไม่สามารถที่จะเลี่ยงการใช้สกิลมังกรได้ เพราะว่าสกิลมังกรเหล่านี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้น้อยกว่าก็จริง แต่ว่าก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเก็บ stack และทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้สกิล buff อย่าง Awaken of Dragon God ได้ครับ สรุปคอมโบนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติที่ก็จะสร้างความเสียหายได้ครั้งละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแบบไร้ธาตุ แต่หากเราอยู่ในสถานะ Dragon God Advent นะครับ การโจมตีปกติเนี่ยจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Gale Blade ที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแบบไร้ธาตุ ซึ่งหากเราโจมตีศัตรูด้วย Gale Blade ในขณะที่อยู่ใน buff Enchantment Blade นะครับ ก็จะมี damage กายภาพแบบไร้ธาตุเนี่ยแนบติดไปด้วยเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากใครนะครับอยากให้ damage ก้อนนี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะเคลือบธาตุเพื่อเอา damage เพิ่มเติมจากการ counter damage นั่นเอง ทีนี้เรามาดูคอมโบอีกหนึ่งขั้นครับ หลังจากที่สร้างความเสียหายด้วย Gale Blade และอยู่ในสถานะของ Enchantment Blade นะครับ หากเราทำการกดใช้งานหรือว่า Auto Cast Skill Explosive Blade ตัวสกิลเนี่ยก็จะทำ damage กายภาพธาตุไฟเป็นจำนวน สามพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังแนบ damage ธาตุไฟเพิ่มเข้าไปให้อีกเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับในช่วงระยะเวลา สามสิบ วินาทีเนี่ยในทุกครั้งที่เราทำการโจมตีปกติ หรือว่าใช้ Gale Blade นะครับ ก็จะแนบ damage ธาตุดินติดไปให้ด้วยทุกครั้ง ครั้งละ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ครับ สุดท้ายเลยนะครับ หากเราใช้ Gale Blade ในขณะที่มี buff Enchantment Blade แล้วก็กดใช้งานสกิล Dragon Breath ไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ หรือว่าธาตุลมไปนะครับ ตัวสกิลเนี่ยก็จะทำ damage เป็นจำนวน สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามธาตุนั้นๆ และในช่วงระยะเวลา สามสิบ วินาทีนะครับ หากเราทำการโจมตีปกติ หรือว่าใช้ Gale Blade ก็จะทำการแนบ damage ธาตุนั้นๆนะครับ ติดไปให้ด้วยเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งครับ แน่นอนแหละครับว่าเมื่อเราเนี่ยทำการ run ทุกสกิลในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ เราก็จะได้ damage จาก Dragon Breath ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมนะครับ อย่างละ สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Explosive Blade อีกเป็นจำนวน สามพันเปอร์เซ็นต์ มี damage แนบติดมาด้วยนะครับที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Enchantment Blade จากนั้นนะครับภายใน สามสิบ วินาที ในทุกครั้งที่เราทำการตีปกติ หรือว่าใช้ Gale Blade นะครับ ก็จะมี damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Gale Blade ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Enchantment Blade แล้วก็อีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณสี่นะครับจากสกิลมังกรทั้ง สาม แล้วก็ Explosive Blade ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนของการเซตสกิลในช่อง auto นั่นเอง โดยผมนะครับจะเซตสองแบบ แบบแรกเนี่ยจะใส่เป็นการโจมตีปกติ Enchantment Blade buff รวม แล้วก็ปิดท้ายที่ Awaken of Dragon God ครับ ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วถ้าเราไม่ใส่สกิลมังกรเข้าไปในช่อง auto แบบนี้เนี่ยมันจะใช้งานยังไง คำตอบก็คือเราจะอาศัยการ auto cast จากระบบใหม่ นั่นก็คือ Stargazing Dreamland ที่จะอัปเดตเข้ามาพร้อมกันกับคลาสสามนั่นเอง โดยในส่วนของ Star Level ยี่สิบ นะครับ จะมี option พิเศษ นั่นก็คือเมื่อเราโจมตีปกติหรือใช้ Gale Blade ก็จะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการ Auto Cast สกิลมังกรต่างๆออกมา ดังนั้นนะครับหากใครตั้งใจที่จะเล่นสายนี้ในตอนที่อาชีพอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ global เนี่ยก็จะต้องรีบอัพในส่วนของ Star เนี่ยให้ได้เลเวล ยี่สิบ นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยความสามารถในการ auto cast ก็จะยังไม่มีให้ใช้งานนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมจะเซตในช่อง auto นั่นก็คือการเอาสกิลมังกรทั้ง สาม นั่นก็คือธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเนี่ยมาใส่ในช่องสกิลนั่นเอง ทีนี้นะครับก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยการ setting สกิลแบบไหนจะสามารถรีด damage ออกมาได้มากกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูเลย โดยทางฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็นการเอาสกิลมังกรเนี่ยใส่เข้าไปในช่อง auto ส่วนทางฝั่งขวามือนั้นจะไม่ได้ใส่สกิลมังกรเข้าไป แต่ว่าจะเป็นการ auto cast แทน ซึ่งผลสรุปนะครับก็ออกมาว่าการใส่สกิลมังกรเข้าไปในช่อง auto เนี่ยสามารถที่จะจบได้เร็วกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการ test หลาย ๆ รอบเนี่ยก็ต้องบอกเลยครับว่าการ auto cast ก็จะมีบางครั้งครับที่สามารถจบบอสได้พอๆกัน หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเร็วกว่าซะด้วยซ้ำไป ขึ้นอยู่กับว่าดวงในการ test รอบนั้นๆ สามารถที่จะ auto cast สกิลมังกรออกมาได้เร็ว แล้วก็บ่อยแค่ไหนนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็เป็นทั้งหมดของการคอมโบสกิลของสายดาบสำหรับอาชีพ RuneKnight นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ